สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดขอนำเสนอ ขั้นตอนการปฏิบัติงานในระบบ New GFMIS ไทย กรณีขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ขั้นตอนการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี มีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ คัดเลือกรายการหรือลิสต์เอกสารสำรองเงินที่ขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบเลือกระบบบริหารงบประมาณ เลือกกิ่งเมนู กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ขยายเวลาเบิกจ่าย เลือกกิ่งเมนูย่อย สง02 รายการเอกสารสำรองเงินที่ขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ขยายเวลาเบิกจ่าย ระบุรหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย ปีงบประมาณที่กันไว้เบิกเหลื่อมปี เลือกรอบมีนาคม หลังจากนั้นให้คลิกแสดงรายการ ระบบจะแสดงรายการเอกสารสำรองเงินที่ขอกันไว้เบิกเหลื่อมปี ส่วนราชการสามารถเลือกเฉพาะรายการเอกสารสำรองเงินที่ต้องการขอขยายเวลาเบิกจ่าย หรือเลือกรายการทั้งหมดที่ต้องการขอขยาย หรือไม่เลือกทั้งหมดเพื่อยกเลิกการเลือกรายการทั้งหมดดังกล่าว ต้องการเลือกรายการเอกสารสำรองเงินที่ขอขยายเวลาการเบิกจ่ายทั้งหมด ให้เลือกทั้งหมด หลังจากนั้นให้บันทึกรายการ ยืนยันการทำรายการ คลิกบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงข้อความโปรดแจ้งต้นสังกัดยืนยัน confirm ต่อไปเพื่อให้คำขอสมบูรณ์ คลิกปิด หลังจากนั้นให้คลิกโอเค ตรวจสอบรายการเอกสารที่ดำเนินการคัดเลือกหรือ list ที่ข้อมูลทั่วไป คอลัมน์อ้างอิง 2 เมื่อคัดเลือกหรือ list รายการแล้ว จะแสดงสถานะเป็น 22 คัดเลือกรอบมีนาคม หลังจากนั้นส่วนราชการแจ้งต้นสังกัดดำเนินการตรวจสอบและยืนยันรายการต่อไป การยกเลิกเอกสารสำรองเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีที่ขอขยายเวลาเบิกจ่าย ที่ดำเนินการคัดเลือกหรือ list รายการไว้แล้วมีขั้นตอนดังนี้ ผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบเลือกระบบบริหารงบประมาณ เลือกกิ่งเมนู กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ขยายเวลาเบิกจ่าย เลือกกิ่งเมนูย่อย สง03 การยกเลิกเอกสารสำรองเงินที่ขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ขยายเวลาเบิกจ่าย ระบุรหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย ปีงบประมาณที่ขอกันไว้เบิกเหลื่อมปี เลือกรอบมีนาคม หลังจากนั้นให้คลิกแสดงรายการ ระบบจะแสดงเอกสารสำรองเงิน หากต้องการยกเลิกเอกสารทั้งหมด ให้เลือกทั้งหมด หรือเลือกเฉพาะรายการที่ต้องการยกเลิก หลังจากนั้นให้คลิกบันทึกรายการ ระบบจะแสดงรายการที่เลือก ยืนยันการทำรายการยกเลิกเอกสาร คลิกบันทึกข้อมูล คลิกโอเค ตรวจสอบเอกสารที่ยกเลิก ที่ข้อมูลทั่วไป คอลัมน์อ้างอิง 2 เมื่อยกเลิกหรือ Read Cancel แล้วสถานะจะกลับเป็นว่าง เมื่อกรมต้นสังกัดได้รับแจ้งจากส่วนราชการว่า ได้มีการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ตามรายการเอกสารสำรองเงิน ที่ส่วนราชการดำเนินการคัดเลือกหรือ read รายการแล้ว กรมต้นสังกัดจะต้องดำเนินการตรวจสอบ อนุมัติ และยืนยันหรือ confirm รายการ เพื่อให้รายการนั้นสมบูรณ์ ซึ่งมีขั้นตอนการอนุมัติดังนี้ ผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบ เลือกระบบบริหารงบประมาณ เลือกกิ่งเมนูอนุมัติรายการเอกสารสำรองเงิน เลือกกิ่งเมนูย่อยอพ01 อนุมัติการขอกันเงินขยายเวลาเบิกจ่ายเงิน ระบุรหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย ปีงบประมาณที่ขอกันไว้เบิกเหลื่อมปี เลือกรอบมีนาคม หลังจากนั้นคลิกแสดงรายการ เลือกรายการเฉพาะที่ต้องการอนุมัติ หรือรายการทั้งหมดเพื่ออนุมัติรายการ จากนั้นคลิกบันทึกรายการ ระบบจะแสดงรายการที่เลือก ยืนยันการทำรายการ คลิกบันทึกข้อมูล คลิกปุ่มโอเค เมื่อกรมต้นสังกัดอนุมัติรายการขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกัน หรือ confirm เรียบร้อยแล้ว ที่ข้อมูลทั่วไป คอลัมน์อ้างอิง 2 สถานะจะเป็น 32 ยืนยันรอบมีนาคม หลังจากนั้นกรมบัญชีกลางจะดำเนินการตรวจสอบเอกสารสำรองเงิน ที่กรมต้นสังกัดยืนยันข้อมูลขอขยายมา และดำเนินการอนุมัติขอขยายต่อไป วิธีเรียกรายงานเอกสารสำรองเงิน ที่ขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีสำหรับส่วนราชการ เพื่อตรวจสอบสถานะการอนุมัติหรือ confirm จากกรมต้นสังกัด มีวิธีการเรียกรายงานดังนี้ ผู้ใช้งานล็อกอินเข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทย เลือกระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบการบริหารงบประมาณ เลือกกิ่งเมนูรายงานเอกสารสำรองเงิน เลือกกิ่งเมนูย่อย รายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ NFMA 60 ระบุรหัสหน่วยงาน ปีบัญชี รอบมีนาคม สถานะ ถ้าต้องการให้แสดงรายงานทั้งหมด เลือกทุกสถานะ จากนั้นคลิกแสดงรายงาน ระบบจะแสดงรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ NFMA 60 ส่วนราชการสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่คอลัมน์สถานะ ถ้าสถานะ 32 ยืนยันรอบมีนาคมหมายถึง กรมต้นสังกัดอนุมัติและยืนยันแล้ว ถ้าสถานะ 22 คัดเลือกรอบมีนาคมหมายถึง ยังไม่ผ่านการอนุมัติและยืนยันจากกรมต้นสังกัด ให้ส่วนราชการแจ้งกรมต้นสังกัดให้ดำเนินการอนุมัติและยืนยันต่อไป สรุปสถานะของเอกสารรอบเดือนมีนาคม ขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี เอกสารสำรองเงินประเภท CX หรือประเภท CK หน่วยเบิกจ่ายทำการ list ด้วยสง02 แล้ว สถานะจะเป็น 22 กรมต้นสังกัด ยืนยันหรือ confirm แล้วสถานะจะเป็น 32 กรมบัญชีกลางอนุมัติแล้วสถานะจะเป็น 40 กรณีใบสั่งซื้อสั่งจ้างหรือ PO หน่วยเบิกจ่ายขอขยายเบิกจ่ายเงิน PO ด้วยอส01 แล้วสถานะจะเป็น 22 กรมต้นสังกัด confirm หรือยืนยัน PO แล้ว สถานะจะเป็น 32 กรมบัญชีกลางอนุมัติ PO แล้วสถานะจะเป็น 40 การเรียกรายงานการตรวจสอบ ส่วนราชการสามารถเข้าไปเรียกรายงานเอกสารสำรองเงินที่ขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงิน หรือเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีได้ดังนี้ 1. ดูรายงานเอกสารสำรองเงินที่กรมบัญชีกลางอนุมัติแล้ว รอบมีนาคม เรียกรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ NFMA 60 รอบกันยายน เรียกรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ มีข้อมูลสัญญา NFMA 60 CX 2. ดูรายงาน PO ที่กรมบัญชีกลางอนุมัติให้ขยายเวลาเบิกจ่ายแล้ว รอบมีนาคมและรอบกันยายน เรียกรายงาน PO ขอขยายเบิกจ่ายเงินกันเหลื่อมปี NPO_approve สอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่มงานระบบการคลัง โทร 043511186 043513044 043513186 ต่อ 309 ถึง 313